สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะคุณแม่บัวสอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วค่ะเมื่อคืนนี้แล้วตัวเลขความฝันของเพิ่นก็เด็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟัง ตัวเลขความฝันกับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะท่านผู้ชมสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ แม่บัวสอนเพิ่นฝันเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า เพิ่นออกลูก เป็นผู้หญิงเนาะค่ะ ออกลูกเป็นเด็กน้อยผู้หญิงแต่พอออกคลอดออกมาแล้วแนมเบิงหน้าลูกเป็นผู้เฒ่าค่ะ เป็นผู้เฒ่าหน้าแก่ค่ะ แต่โตเป็นเด็กน้อยค่ะ แล้วแม่สอนเพิ่นก็ได้ตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ แม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะแม่บัวสอนเพิ่นก็ได้ตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งก็บ่พลาดค่ะสาวนิ่งก็สิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่บัวสอนพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่บัวสอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่บัว
สวัสดีครับคุณแม่บัวสอน
สวัสดีค่
สอนสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะแม่บัวสอนค่ะ
ค่ะ
คุณแม่บัวสอนน้องเฮาเพิ่นว่าเด็ดแห้งครับงวดนี้เด็ดแห้งหลายครับแนวไหนคุณแม่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันเมื่อคืนนี้ฝันเห็น
ยังก็ครับเสียงดังๆจักหน่อย
ฝันเห็นพ่อผู้เพิ่นผู้เพิ่นมาเอาแม่นั่นล่ะฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืน
ครับผม
ฝันว่าได้ลูกนำเพิ่น
ฝันเห็นพ่อ
แม่น
พ่อนี่คือพ่อหรือหรือสามีของคุณแม่โอ้สามีครับผม
สามีติ <laughs> จ้า เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นเป็นพ่อเพราะว่าเพิ่นอายุหลายนะ
โอ้ครับผม
อายุเพิ่นสูงหลายเพิ่นเฒ่าล่ะนะ
ครับเพิ่นไปไสครับนี่
เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเราแยกหม้องอยู่กันนั่นนะ
โอ้ โอ้โอ้แยกหม้องอยู่กัน
เอ่อคือฮอดจั่งมาหากันจั่งซี้นะคะ
ก็ อืมครับก็เลยฝันเห็นเพิ่น
แม่นมาฝันเกี่ยวเห็นเพิ่นเมื่อคืน
ครับผม
ฝันว่าได้ลูกนำกัน
ครับผม
ลูกแม่หญิง
ครับ
ก็เลยเอาน้ำให้ลูกกินเพิ่นก็มาอยู่ทางหลังเพิ่นว่าอั่นบ่แม่นน้ำสกปรกบ่ให้ลูกกินบ่นะว่าซั้น
ครับ ครับ
น้ำสะอาดนี่แหละให้กินเพิ่นมาอยู่ทางหลัง
ครับ
ผู้เป็นสามีนั่นลูกนั่นก็ก็เลยกินแล้วก็เลยเอานอนลงเอานอนไว้บัดนี้ก็แนมไปทางทางบ้านเพิ่นนะคนหลายหลาย
ครับ
พวกหมู่เพิ่นนั่นชุมนุมกัน
ครับ
นั่งเป็นวงอยู่จักแม่นเพิ่นจัดการจัดงานอิหยัง
ครับผม ครับ
ก็บ่รู้นำเพิ่นนะ
ครับ
ในในความฝันนั่นก็ได้แนมไปเบิ่งลูกลูกล่ะเป็นแม่หญิงเป็นผู้เฒ่า
โอ้ โอ้ผู้หญิงเป็นผู้เฒ่าออกลูกเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
เป็นแม่หญิงแต่ว่าหั้นแนมเบิ่งคือหน้าผู้เฒ่า
โอ้ครับคือสร้างว่าแต่บาดนี้
นั่นล่ะเพิ่นยิ้มใส่
ครับ
ในความฝัน
ครับ
เป็นแม่หญิงเอ้าลูกคือคือหน้าผู้เฒ่าแท้ก็เลยคิดว่าในใจนั่นนะ
ครับ
สร้างไปฝันเห็นเพิ่น นั่นล่ะผู้ดีแม่รู้เมื่อขึ้นก็เลยฮ้วยมันได้ตีสี่ซาวห้านาทีแล้วตั่วนี่แม่ว่า
ครับผม
รู้เมื่อขึ้นมา
ครับ
นั่นล่ะแต่เก่าแม่ฝันเห็นเพิ่นนี่มันสิออกอายุเพิ่นนะ
อิหยังก่อครับบ่ค่อยได้ยิน
แต่เก่าแม่ฝันนี่มันสิออกอายุเพิ่น
ออกอายุสามีนี่เนาะ
จ้า
ครับตัวใดครับ
สามอันเพิ่นได้แปดสิบสองปี
แปดสิบสองปี
จ้า
ครับผมครับผมแปดสองแปดสองครับบ่ได้แปลเอากับเด็กน้อยบ่ครับนี่
เด็กน้อยคันเราแปลเด็กน้อยแม่หญิงก็สิบ่สี่บ่
สี่ครับ
สี่แน่เนาะแม่หญิง
ครับ
เด็กน้อยบ่แม่นนามหนึ่งค่ะ
เป็นหนึ่ง
เด็กน้อยน้ำ
เด็กน้อย
น้ำหนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ เด็ก
น้ำ
หนึ่ง
น้อยนาม
หนึ่ง
สี่หรือเปล่า
หนึ่ง
อืม
นำหนึ่งไอ้
น้ำหนึ่งก็ก็
บัดทีนี้เห็น
เด็กน้อย
แม่น
เห็นหน้าเป็นหน้าผู้เฒ่า
หน้าผู้หญิง
จ้าแต่ว่าแนมเบิ่งเป็น
เป็นหน้าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าที่แรกมันก็เป็นเด็กน้อยนี่ล่ะตอนเอากินน้ำ
ค่ะ เอานอนลงยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อือ จ้าบัดบัดเทื่องวกไปเบิ่งบัดนี้เพิ่นยิ้มใส่
แต่ว่างวกไป ค่ะ
ผัดเป็นผู้เฒ่า
โอ้
มี
ผู้เฒ่า
ครับผม
มี
หน้าย่นบ่คะ
บ่บ่โยนก็
อืม
เพียงแต่ว่าหน้าจะคืออั่นผู้เฒ่านั่นนะ
ครับ
หน้าก็ตึงอยู่จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เราบ่ได้แปลเอากับเด็กน้อยเด็กหยังบ่ครับนี่
แปลเอาก็ได้เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่ง
เด็กน้อยหนึ่งครับ
แล้วทีนี้หน้ากลายเป็นหน้าผู้เฒ่าบัดนี้
หนึ่งนี่แหละ เออมันกลายเป็นหน้าผู้เฒ่าเวลาเพิ่นยิ้มนะเอ้าคือเป็นคืออั่น
อืม ผู้เฒ่าเป็นหยังบัดนี้ครับ
ผู้เฒ่านี่สิเป็นเก้าหั้นแหล้ว
เก้า
เก้าหนึ่ง
แล้วทีนี้แม่
เก้า
หนึ่งเก้า
หญิง แม่หญิงก็นามสี่
อืมแม่น
ก็หนึ่งสี่เก้า
เลขหนึ่งเก้ามันออกไปแล้วครับเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม แม่น แต่ว่าอืม จ้ะ
มันออกไปแล้ว
หนึ่งหนึ่งสี่เก้าก็ได้
อืม
อืม
เป็นไปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งเก้าก็ได้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าอายุเพิ่นติ
โอ้คุณแม่เพิ่นมักอายุเอ้าครับเอาอายุนี่ล่ะครับเอาตามคุณแม่บัวสอนต้องเฮาแปลให้ครับเล่นอายุของคุณพ่อหรือว่าสามีเนาะครับเนาะ
แม่น อืม อืมกับ จ้ะบัดนี้ก็งวกไปเบิ่งบ้านเพิ่นนั่นคนเต็มเต็มเต็ม
เต็มบ้านเพิ่นเลย
จ้ะย้านออกเลขที่บ้านเพิ่น
โอ้ย่านมาเลขที่เลขที่ตัวใดครับนี่
เออ ห้าตัวเดียว
เลขห้า
เลขห้า
ห่วยสิมาใส่ตัวใดล่ะบาดนี้เลขห้า
เลขห้านี่ล่ะ
เลขห้าตัวเดียว
ก็มาจับใส่ที่ละบาดนี้
ห้าตัว เราหาตัวจับใส่เลย
ก็จับใส่ก็
ค่ะ
เราอายุแปดสิบสองบ่ครับ
แปดสิบสอง
ห้าแปดสองก็ได้เนาะครับเนาะ
คือตัวนี้ห้าแปดสองคือคือห้าแปดสอง
ครับผม ครับผมแม่นแม่นแม่น เอาห้าแปดสองเลขสามตัวเนาะครับ
คือ
เอฟ ซี เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมบ่ต้องเอาบ่ต้องบ่ต้องไปแปลกับเด็กน้อยดอกเนาะครับเนาะมันสิหลายตัวครับ
จ้าเพราะว่าแนมแนมเบิ่งก็เพิ่นยิ้มออกมานะเพิ่นหน้าชื่นตาบานนะเอ้าคือคือหน้าผู้เฒ่าวะว่าเดะโตได้ท้วงจั่งซี้นะในความฝันน่ะ
ครับ ครับอืมครับผมโอ้นี่ล่ะครับมีหยังอีกเพิ่มเติมครับ
เออ น้องเอ้ย บ่มีดอกล่ะ
โอ้มีส่ำนี้เนาะครับเนาะ
จ้ามีส่ำนี้ล่ะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณคุณแม่บัวสอนหลายๆครับที่ให้ที่ให้แนวทางดีๆเด็ด เอฟ ซี เนาะครับเนาะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่บัวสอนต้องเฮาครับกราบขอบพระคุณครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้ะ ให้ลอง
ขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณคุณแม่บัว
คุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณ
สอนครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะแม่บัวสอนก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะเลขสามโตวค่ะห้าแปดสองห้าแปดสองเลขสองโตวค่ะแปดสองแปดสองงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะลองตัดเลนเบิ่งค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณแม่บัวสอนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ